ใครๆก็ใส่ wristband VRZO VRZO wristband ทั้งหมูทั้งเห็ดเป็ดไก่ ใครๆก็ใส่ wristband เด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่ ใครๆก็ใส่ wristband wristband คุณภาพดี VRZO VRZO wristband
พบกับสินค้าของ VRZO ได้ที่ www.vrzo.tv
สวัสดีปีใหม่น้องเน่งน้องเน่งน้องเน่ง
เย่ไป
ไปไหนเนี่ย
ไปไหนไม่ใช่ครับทางนู้นครับ ตอนนี้เราจะมารีวิวสตูดิโอของพี่โดม ซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังเฮฮากันอยู่ข้างใน ไปเลยนะ
ทำไมเรียบร้อยกว่าสตูเราเยอะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ว่าเราได้นางเอกมิวสิกวิดีโอ
เราก็อยู่กับพี่โดมหัวหน้าแก๊ง
แต่ว่ารู้จักชื่ออยู่คนเดียว
introduce กันนิดนึง
ผมเกียร์ครับเล่นเบสมัมมี่แดดดี้ครับ
ผมเนมัมมี่แดดดี้ครับ
ไม่ใช่เนวัดดาวนะ
ไม่ใช่ครับ
วัดดวง
ผมบราวน์ร้องนำครับมัมมี่แดดดี้
กล้วยตีกลองมัมมี่แดดดี้ครับ
แปมค่ะพอยซันค่ะเมทัลพอยซันค่ะ
คือมือกลองเขานี่กลองเขาเหรอครับข่าวนี่คือเก้าอี้ครับกลองจำเป็น
ซิงเกิลใหม่ไม่ค่อยโดนก็เลยเอากองไปจำนำก่อน
ที่นี่คือห้องอะไรครับพี่
ห้องครัวมั้งฮะ
หน้าตามันประหลาดซะเหลือเกินอย่างกับยิงขีปนาวุธได้
ห้องอัดนี่แหละครับ แต่ว่าอุปกรณ์มันเยอะหน่อย
อร่อยเลยครับ ไม่ใช่ครับ
นี่ไปดูตลกใหญ่แล้ว
นี่อันนี้นะฮะเขาเรียกว่ามิกเซอร์เอาไว้ชง
ปกติก็นอกจากน้ำแข็งโซดาก็จะมี
พี่จอร์จว่าปุ่มนั้นน่ะแม่งเป็นนิวเคลียร์นะเว้ย
ปุ่มนี้ไหม
เออเดี๋ยวเลื่อนทีเดียวแม่งบ้านไหม้เลย
อุ้ยว้าเขาเซ็ตไว้อยู่
คืออัลบั้มทำครบหมด10เพลงจะเสร็จแล้วฮะ มาเลื่อนไอ้นี่ทีเดียวแม่งลบหมดเลยเขาเรียกว่า delete all delete all
แล้วทีมเคยเห็นเมื่อก่อนพี่โดมเขาเล่นแบบสกู๊ป scratch แผ่นอะไรเงี้ย
ผมก็เล่น scratch ไข่แล้วด้านนี้คืออะไรพี่
อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็น outboard นะครับ processor ก็เป็นเครื่องประมวลผลสัญญาณแบบ outboard อย่างนี้เขาเรียก inboard
โอ้สาระมาทีกูมึนเลย
ไม่อันนี้สาย perform สายเล่นใช่ไหม
ไม่สายนี้แหละพี่
engineer ด้วยมหาลัยอะไรวะ
บอกเขาไปจบอะไรจอน
ผมศิลปากรนะครับ
ศิลปากรเหรอ
ศิลปากรดุริยางค์ครับ
ทำไมไม่รู้หอยอะไรเลย
ไม่บางทีคนเรามันก็ต้องแกล้งไม่เข้าใจพี่เพื่อให้มี
ลองภูมิ
ใช่คนเรานะ ถ้าไม่มีคนโง่ก็ไม่มีคนฉลาดโลกเราอ่ะ
จริงพี่เห็นแล้วพี่เชื่อแล้วพี่เชื่อแล้ว
ก่อนจะโง่หรือฉลาดอย่าไปนั่งของเขาเดี๋ยวหักนะ
ซึ่งก็คือ
เอาบอร์ดเครื่อง process สัญญาณครับ ให้สัญญาณมันดังออกมาได้ จริง ๆ มันก็ดังได้ง่ายๆด้วยตัวเดียวเนี่ยแหละ แต่ว่าแต่ละตัวมันจะมี character ของมันเอง
แล้วมันไม่ได้ดังด้วยอันนี้เหรอพี่ ผมเข้าใจมาตลอดว่ามันดังด้วยอันนี้นะ
นั่นน่ะ
ถ้าจะพูดแบบ
พอแล้ว พี่โดมครับผมถามจริงนะมันดูดีมีชาติตระกูลมากครับผมถามหน่อยว่าห้องนี้เนี่ยกับห้องอัดข้างๆเนี่ยเบ็ดเสร็จหมดไปเท่าไหร่พี่จริงๆอยากรู้ไม่ใช่เพราะนะเพราะจะ
เรื่องเงินผมว่าเราไม่พูดแล้วกันแต่ว่าตีนกาขึ้นมา2เส้นนะแล้วก็ทำงานเยอะทำงานหนักเพื่อแลกมาด้วยสิ่งนี้ก็ใช้เงินครับใช้เงินเลยล่ะเพราะว่าคุย
มาพี่โดมมาร้องเพลงให้พิมดีกว่า
กำลังฟังพี่โดมพูด
เขากำลังสาระกันอยู่เขากำลังสาระ
น้อยอยู่
ไม่อยากฟังอ่ะ
เพราะว่าเนี่ยพี่โดมผมกำลังอยากจะทำบ้าง
เฮ้ยจริงป่ะ
จริงๆจริง
แต่ว่าอย่างเราเอาแบบเดือดเลยไงเราเอาแบบบ้าเลยแต่จริงๆก็ไม่ต้องเดือดขนาดนี้ก็ได้ครับแต่ถ้าจะเอาให้สุดก็ได้อย่างนี้อันนี้เสียงดีมากเลยมันชื่อว่า API มันก็เป็นมิกเซอร์แหละครับแต่ว่า
API นี่ผมโหลดบ่อยของญี่ปุ่นน่ะ
ไม่ใช่
ไอ้ที่มันค่าย
อะไร Red Hot S1 อะไรวะ
ม้าแดงม้าเขียวเลย
โตเกียวฮอตไม่มีใครแก้ให้กูกูก็ไปเรื่อยๆ
เอามาร้องเพลงดีกว่าพี่โดมเครียดแล้วเอาพี่โดมนั่งนั่งนั่งจอ
ได้มา
เพลงที่พี่ถนัดแล้วเชื่อว่าพี่โดมร้องได้แหละ
เอา
เมื่อมองฟ้า
ก็มาดูหน้าพี่เขาหน่อย
ใจไม่ยอมไม่หาฉันยอมมาคุยกับเธอ
นี่เขายอมมาคุยกับพี่นะเขาบอก
อยู่นอก
มองฟ้าไม่บอกแม่นอกรั้วด้วย
เมียครับว่าพอ
รู้ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะที่เราให้มา
อ้าวอยู่ๆขอบคุณ
อยากพูดอะไรสาวๆอยากพูดอะไร
วันนี้ก็ขอขอบคุณมาก
แล้วเมื่อกี้มาทวงว่าเราขอบคุณ
หนูเข้าใจพี่แล้ว
เอาพี่เดดี้ฝากอะไรหน่อยแล้ว
ฝากเพลงแล้วกันครับ เข้าไปดูใน YouTube ดีกว่าพิมพ์เขาว่าได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเลยเจอเลย
อ๋อค่ะเป็น
ขึ้นข้างล่างนี้เลย
ขึ้นด้วยเหรอ
เดี๋ยวขึ้นให้
youtube.com/iconicrecord ครับ
นะคะเดี๋ยวจะมีศิลปินหน้าใหม่นะคะชื่อทับทิมมาริกาฮะร้องเพลงจีน
ครับหัวหน้าเขาเนี่ยครับ
พี่อยากได้ดนตรีเอาไหมล่ะนี่เอาสเกลเลย
เอาวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
สนุกอบอุ่นมากๆ